และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับในช่วง เที่ยงๆนะครับของวันศุกร์ที่9นะครับเดือนธันวาคม65ที่เพจอกรพาจวดนะครับวันศุกร์นี้ก็จะมี แนวทางนะครับมาแบ่งปันนะครับพี่น้องสปป.ลาวก็ดีฮานอยก็ดีนะครับ แล้วก็รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่16ธันวาคมก็ดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์เด้อพี่น้องนะแชร์เดียวพอนะครับนะฟังนะครับห้ามลงกลุ่มนะ ไปเฟซตัวเองนะครับไปเฟซตัวเองเท่านั้นเด้อพี่น้องนะให้ ญาติสนิทมิตรสหายนะครับเพื่อนเฟซของเราได้ดูนะครับโดยเฉพาะ รัฐบาลวันนี้นะครับเมื่อวานน่าจะเห็นเป็น บางส่วนแล้วนะครับตามไปจัดถึง ศูนย์จำหน่ายนะครับ สนามบินน้ำ ศูนย์การค้านะครับ ตลาดไทย ศูนย์การค้าฉลากนะครับสลากนะสลากนะจำหน่ายลอตเตอรี่ นะที่ถือว่าใหญ่นะครับนะย้ายมาจาก สี่แยกคอกวัวมาอยู่นี่แหละครับสนามบินน้ำนะติดกับสำนักงานกองสลาก ก็จะน่าจะเห็นเป็นบางส่วนนะครับใครไม่เห็นเมื่อวานเดี๋ยวก็จะมา เปิดเผยนะครับแบ่งปันให้นะครับนั้นขอคนละแชร์ด้วยพี่น้องแชร์เดียวแชร์เดียวพอนะครับนะในระหว่างรอพักพวกเดี๋ยวอีก2นาทีนะขอแชร์ไปเฟซ ตัวเองนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไปธุระมานะครับลืมเปิดเน็ตตัวเองหรือเปล่ามันขอดูนิดหนึ่ง นะครับ คนละแชร์ได้พี่น้องห้ามแชร์ลงกลุ่มเด้อนะครับห้ามแชร์ลงกลุ่ม ห้ามแชร์ลงกลุ่มนะครับแชร์ไป ของเรานะครับบางคนแชร์6แชร์มันแชร์ยังไง6แชร์เนี่ยไม่ใช่แชร์ไปเฟซตัวเองแล้วนะครับ มันไปที่อื่นแล้วนะแชร์ไปเฟซเราเนี่ยครั้งเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไป หลายแชร์นะแชร์เดียวนะครับเพื่อนเรามีกี่คนมันก็จะเห็นหมดมันจำเป็นต้องเยอะแยะนะครับนะแชร์เดียวพอนะ ใครแชร์แล้วก็ขอให้ นะครับให้ร่ำให้รวยนะครับให้เฮงให้ปัง นะครับเป็นการเปิดโชคนะครับเปิด ลาภเนาะนะเปิดโชคความเข้าใจนิดหนึ่งบางคนก็จะถามธกส.มีไหมมีไหม เราเป็น คนเล่นนะครับก็ต้องรู้ว่า มันออกอะไรมั่งเนาะหลักๆนะ เพราะนั้น ออมสินกับธกส.เนี่ยมันมี พร้อมกันออมสินกับ รัฐบาลจะมีพร้อมกัน ส่วนธกส.มันจะเดือนละครั้งเด้อพี่น้องเฉพาะวันที่16นะครับเฉพาะวันที่16นะวันนี้วันที่งวดนี้วันที่16นะครับ นะวันที่16มันจะมี3อย่าง นะครับ กลุ่มเนื้อพี่น้องเพราะว่ามันมีรัฐบาลอ่ะวิ่งรูด2เน้น20 24 29นะครับวิ่งรูด0เน้น20 24 29อันนี้คือฮานอยเน้นปกติและ VIP เด้อ นะ นะแสดงว่าคุณสอนนลินพิมพ์มาเลขฝันนี่รู้ก่อนเลย <laughs> นะเลขฝันอาจารย์เราเอาเป็นชุดเจ้ามือสะดุ้งรับรองปิด นะครับทุกคนมันแปลกไหมมันฝันเรื่องเดียว ติดต่อกัน3 คืนไหมเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง นะครับ คุณทองใบคำแสงคราวที่แล้วแอด แต่เราเอา4ตัวนะครับ วันนี้เป็น8นะครับก็เน้น80 87นะครับ80 87มันเอาไม่เหมือนกันก็เล่นไปตามที่ให้นะครับบางแห่งก็เอาแบบ4ตัวบางแห่งก็แบบ5ตัวบางแห่งก็เอาแบบ6ตัวเป็นล่างเด้อนะครับต้องถามเขาให้ดีเด้อเวลาถูกมาก็ไปเอาแบบอื่นแบบนั้นก็ไม่ไหวเด้ ต้องรู้ก่อนนะต้องรู้ผลก่อน ถามเขาก่อนว่าก่อนจะไปก่อนจะฝันฟังนะทุกคน วันที่3ที่4ที่อาจารย์ลงโพสต์ส่วนตัวเนี่ยที่ว่าไปประชุมสัมมนาประจำปีอ่ะ และอาจารย์ทำบุญพระนอน209เมตร น่าจะยาวที่สุดในประเทศไทยมันมีแค่109เมตรที่ แถวแถวประจวบนี่แหละแต่อันนี้209อาจารย์ไปไหว้ก็เลยน่าจะเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าหลังจากมาอาจารย์มาฝันพูดเชิงขอนั่นแหละนะขอให้มาฝันมันแล้วก็ฝันจริงๆหรือจะให้โชคเราเนาะคิดว่าจะได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะอีกคิดว่าพูดนะ พูด จังตีไปทำบุญ อาจารย์ปักหลักให้ตามนี้เลยไม่ต้องกลับนะส่วนที่ตัวเจาะนะครับ เพราะว่าฟันศูนย์นี่ก็หมายความว่าวิ่งรูดศูนย์นะครับทุกคน ฟังนะคนที่ถามหาศูนย์นะก็วิ่งรูดศูนย์นะ วิ่งรูดศูนย์นะครับ อันนี้คือปักหลักเลยนะมันจะเด่นหลัก10และหลักหน่วยนะศูนย์นะครับส่วนเด่นหลัก10มันจะอยู่ชุดที่2ของเลข3ตัวก็เล่นไปตามนั้นแต่ วิธีกันนะ ก็ กลับน้อยน้อยหน่อยนะครับแต่อาจารย์ ไปตามตัว นะไอ้ตามตัวตรงๆนะให้หนักกว่าตัวกลับ นะเห็นไหมอาจารย์ฟันศูนย์ทำไมเอาศูนย์มาไว้หลักหน่วยนะเพราะมันก็เด่นหลักหน่วยทุกคนจำที่อาจารย์ฟัน4ได้ไหม4 4 6มัน6 4ที่มันออก6 4ได้ไหมนั่นแหละ นะมันก็เด่นอาจารย์บอกว่าใครเล่นตัวไหนที่มี4รอรับตังค์นะมันเด่นทั้งหลักหน่วยและหลัก10คือ4นั่นแหละที่เขาว่ามันดับล่าง4มันออก6 4ล่างนั่นแหละ นะครับอันนี้เหมือนกันมีนะ เยอะมาก คิดเอามันกี่ใบแล้วเนี่ย อ๋อมันเขาให้มันขึ้นได้แค่3รูป <laughs> 5รูปอ่ะ มันมีเยอะนะโอ้มันในระบบ อาจารย์ทำเยอะแยะซื้อเฉพาะในกองสลากพลัสเนี่ยก็ เหลือ50ใบเลยนะทุกคน และเดี๋ยวต้องเอานี้ออกอีกเห็นไหม อาจารย์เอามาถ่ายไม่หมดเพราะว่าสั่งซื้อที่เพื่อนๆเขาขายอยู่ก็มีนะ อยู่ใน ถ้าเพราะนั้นที่เป็นตัว เด็ดนะก็เป็นเลขฝันนะครับ พูดให้ฟังนะจะไม่ขึ้นเนาะคือ ก็คือชุดเจ้ามือสะดุ้งอันนี้คือชุดเจ้ามือสะดุ้งนั่นแหละนะครับอาจารย์ไม่ได้ลงเนาะฟังคำพูดเอาดูลอตเตอรี่เอาโอเคเนาะ นี่แหละครับคือชุดเจ้ามือสะดุ้งอันแน่นอนนะใครมีโอกาสเห็นลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้ก่อนนะครับ เมื่อวานไปที่ศูนย์จำหน่ายเขาแล้วเนี่ยขนาดเลขตัวนี้3ตัวไม่มีนะ แต่ถ้า2ตัวมีอยู่5ใบอยู่ที่570ถ้าคนไปรับ